โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แตงโมไร่คุณเตือนใจ เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็น ครั้งแรกในชีวิตนะครับ โอ้โห แตงโม สระเอตอเต่าดอเด็ก ตอแอแตแต่ ดอ แตง แตงโม โอ้ ไร้เมล็ดนะครับ โอ้โห เป็นทุกอย่าง เอ่อ เป็นสารอินทรีย์ไม่มีสารเคมีนะครับ ครั้งแรกแล้วก็ผมก็จิบกับกาแฟอเมริกาโน่นะครับ แล้วก็มีชาไม่รู้ชาอะไรแยกประเภทไม่ออก แล้วก็นั่งชมวิวที่ริมน้ำโขง เลยท่าอุเทนออกมาเนี่ยเป็น ครั้งแรกที่ผมมาที่ ไร่คุณเตือนใจนะ อันนี้เป็นมะเขือ พันธุ์อะไรครับ
เป็นมะเขือเทศเชอรี่สามสีค่ะ
สามสีเนาะ
ก็จะมีสามสี สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีส้ม
อืม มีขายตลอดปี
ค่ะ มีตลอด
ไม่ไม่มีสารเคมีใดๆ
ไม่มีค่ะ ปลูกในโรงเรือนปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
กิโลละ
กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทเนาะ เออ ผมเอาสองกิโลนะ แยกถุงนะ
สองกิโลเป็นถุงละกิโลนะคะ
เออ แล้วก็ อ่า ใช่ แล้วก็เอา เอาข้าวโพดนี่แปดฝัก ฝักละสอง เอา สองถุงนะ แยกสองนะ
แยกสองแปด
โอเค แล้วมีอย่างอื่นที่จะให้ผมเหมาอีกไหม
ค่ะ ก็จะมีตัว
เอาไม่ใช่น้องมิ้นเหรอ
แปรรูปอะค่ะจาก ก้อน ไม่มีค่ะจากข้าวมาแปรรูปเป็นสินค้าอบกรอบ
<laughs>
อันนี้ก็คือผ่านการแปรรูปแล้ว
อ๋อ อันนั้นถุงเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบห้าห้าซองหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เหรอ เออ เอาห้าซองนะ
ห้าซอง
แล้ว แล้วมีอย่างอื่นไหม
ตัวนี้จะก็จะมีกราโนล่าเหมือนธัญพืชนะคะที่เป็นอาหารว่างก็จะใส่นมกินได้เลย
อืม
ตัวนี้ก็จะมีข้าวโพดมะเขือเทศที่อบกรอบสามสิบห้าสามห่อหนึ่งร้อย
อืม ถุงเท่าไหร่ เอองั้น
แล้ว
งั้น งั้น งั้นเอาอย่าง
อย่างละหนึ่งร้อย
อย่าง อัน อันนั้นเอาสองร้อย
อันนี้สองร้อย
เออ เดี๋ยว อันนี้ขนมอะไรครับ
เป็นขนมท้าไส้แตงโมค่ะจะเป็นท้าชีสข้างในจะเป็นไส้แตงโมกวน
อ๋อ ไส้แตงโมกวน
มีแค่ที่เราด้วยนะคะ
แล้วก็มีเหลือแค่นี้แหละ
ใช่ค่ะเหลือแค่นี้แล้ว
สามชิ้นห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อันนี้เหลือกี่ชิ้น
บาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ดชิ้นค่ะ
สิบเอ็ดชิ้นเป็นเท่าไหร่
ใช่สิบเอ็ดชิ้น
เก้า
ร้อยสองร้อยสาม ร้อยห้าสิบค่ะ
เออ เอาหมดนี่เลย
หมดเลยนะคะ
เออ
ได้ค่ะ
คือผมไม่ค่อยได้มาผมมาครั้งแรกนะครับแล้วก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับ มีกาแฟร้อน อเมริกาโน่ black coffee น้ำผึ้งแล้วก็มอคคาลาเต้ เน้นไปที่แตงโมแล้วก็สับปะรดนะครับ เออแตงโมแล้วก็มะเขือ เออที่เต่างอยก็มีมะเขือที่ทานได้สดอย่างนี้นะครับเพื่อนฝูงเขาปลูกกันผมไม่ได้ค่อยซื้อหรอกครับเขาจะมาถวาย เออผมมันไม่ใช่คนก็อย่างนี้แหละครับ มีอะไรให้กิน <laughs> ฟรีอยู่เรื่อยแต่คราวนี้มานี่เสียตังค์นะฟรีอย่างเดียวนั่นแหละครับรอยยิ้ม อันนี้เป็นโรงคั่วกาแฟ The Own Forest Coffee นครพนมนะครับ แต่คงผมคงจะไม่ได้เข้าไปดูหรอกนะ นี่โรงเรือนปลูกระบบปิด นี่ไร่กาแฟรายละเอียดไม่ได้อ่าน อาคารเฮือนฮักโขงรูปแตงโมยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็อาคารหอประชุมมีที่ประชุมได้ด้วยนะครับ สงสัยผมจะต้องตำแหน่งใหญ่กว่านี้ก่อนที่จะมาจัดประชุม